เป็นยังไงคะบทบาทของผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน ตกลงแล้วจะต้องอยู่นานหรือสี่ปีพอดีคะ
เป็นมุมมองที่ยังคงไม่ได้ข้อสรุปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่า สี่ ปีอย่างที่คุณบุษรินบอกไปก็คืออาจจะเป็นข้อดีในแง่ของการไม่สร้างอิทธิพลในพื้นที่นะครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าบทบาทของผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยจริงๆแล้ว สี่ ปีอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน อาจจะยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เห็นตัวอย่างได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างคุณหมอภักดีเมื่อสักครู่นี้เรื่องราวของคุณหมอเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของบทบาทผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนได้อย่างชัดเจนมากที่สุด
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูนะครับว่ามุมมองเรื่องการจะอยู่ สี่ ปี หรือว่าจะอยู่นานกว่านั้นเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง อยากชวนคุณบุษรินและก็คุณผู้ชมเนี่ยเช็คกันดูนะครับว่าหลักการในเรื่องนี้ทั้งในฝั่งของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในปีกของภาครัฐนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของนักวิชาการอาจารย์แพทย์เนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไง
อืม
เขามองบทบาทของผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนตรงกันหรือไม่ ลองไปฟังทั้งสองด้านนี้กันก่อนครับ
ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอที่ทำงานนะครับแล้วขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย นะครับก็จะเป็นคนที่ทำงานในพื้นที่ นะครับทำงานอยู่ในพื้นที่มีความสนิทคุ้นเคยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็สามารถมีใจรักที่จะทำงานในลักษณะนี้ต้องเรียนว่าเวลาคุณหมอที่จบมาเนี่ยแต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็ชอบเป็นอาจารย์แพทย์เป็นแพทย์เฉพาะทางเป็นเป็นเรียกว่าทำงานในระดับโรงพยาบาลเช่นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะครับแต่แพทย์จำนวนมากจำนวนหนึ่งเลยที่ก็ชอบทำงานที่อยู่กับชาวบ้านคลุกคลีอยู่ในชุมชน นะครับตรงนี้อย่างแรกเลยก็คงต้องมีใจรักก่อน ที่จะทำงานในโรงพยาบาลชุมชนอันที่สองเรียกว่าสมรรถนะ สมรรถนะเนี่ยคงไม่ได้มิติเรื่องความรู้ทางการแพทย์อย่างเดียว นะครับแต่เป็นสมรรถนะที่ทำงานกับชุมชนได้
ประเด็นก็คือว่า โรงพยาบาลอำเภอเนี่ยกลายเป็นหน่วยบริการที่สำคัญมากเลยที่ทำให้สิ่งที่เรียกว่าการจัดบริการสาธารณสุขเนี่ยมันสามารถกับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมได้นะแล้วก็ทำให้การทำงานกับชุมชนเนี่ยมันมีมากขึ้นที่สำคัญกันนั้นก็คือว่าคนทำงานที่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอยู่ได้ง่ายๆแรกๆก็หนีกันอย่างที่ว่าเนาะแต่ตอนหลังๆก็ก็เรียกว่าอยู่กันนานมากคนที่อยู่กันอยู่กันนานๆจำนวนไม่น้อยเนี่ย เป็นพวกที่เอาจริง เอาจริงแปลว่าเขาเห็นคุณค่าการทำงานที่นั่น ถามว่าคุณค่าของมันคืออะไร ก็ตรงไปตรงมานะคุณค่าที่หนึ่งก็คือว่าได้ทำประโยชน์ให้กับชาวบ้าน นะครับแล้วจำนวนไม่น้อยที่อยู่กันนานๆเนี่ยก็ทำประโยชน์แบบผสมผสานในที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าไม่ได้มัวแต่รักษาคนไข้อยู่กับที่เท่านั้น จำนวนไม่น้อยก็ออกชุมชนด้วย ทำงานเอ่อ เรียกว่าเอ่อ สร้างสุขภาพด้วยไม่ได้รอซ่อมอย่างเดียว
คุณบุษรินจะเห็นไหมครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยพูดถึงบทบาทผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนที่ตรงกันและก็เหมือนกันก็คือว่าคนที่จะเข้ามาเป็นผอ.โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยจะต้องมีใจรักแล้วก็เป็นคนที่เอาจริง
ใช่ อืม
ก็เหมือนอย่างที่คุณหมอภักดีทำเมื่อสักครู่นี้แหละครับ แต่ทีนี้มันจะเห็นได้ว่าทั้งแต่ทั้งสองท่านเนี่ยมีความเห็นต่างเรื่องนี้กันอยู่เหมือนกัน